เสียงแมงบีหัวปีกมันริก จอกควิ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 กจอกจอกควิกกูริติแกวดเอ้าแต่เจ้าผีเสื้อเรามันไม่ยักควิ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 กละลูก ผีเสื้อเป็นภาษาถิ่นใต้เรียกว่าแมงบี้ส่วนถ้าเป็นคนเหนือก็เรียกแมงบี้เจ้าเฮ้ไม่ใช่ ของเล่นชิ้นนี้ต้องรีวิวให้ดีเพราะนานๆมาทีเดินทางจากเกาหลีเกาใจใครสนใจลองเล่นแนะนำให้ติดต่อ TEDET เรามาแกะชิ้นส่วนกันใช้เวลาอีกไม่นานแล้วชิ้นส่วนที่งดงามจะหลุดออกมา เฮ้ ไปลงมือทำต่อเอ้ยทำผีเสื้อ หรือจะเรียกว่าลงมือต่อผีเสื้อโดยที่ประกอบตัวและเห็นไหมที่ปีกมีรอยให้หักงอรอยตรงนี้ที่เราต้องติดกาวสองหน้าให้ปีกติดกับลำตัว แกะเทปติดตามรอยปะปะปะแปะแปะก็ได้ผีเสื้อที่กระพือปีกได้ด้วยข้อมือของเรา แต่ถ้าเล่นแบบนี้ข้อมือคงจะเจ็บจี๊ดในไม่ช้า เป็นเหตุผลที่เราต้องประกอบผีเสื้อกันต่อที่ตัวและปีกเหมือนจะมีรู ที่เอาไว้เสียบแกนหน้าตาคล้ายๆเห็ดเสียบโดยเอาเห็ดที่ยาวที่สุดเสียบอยู่ตรงกลางที่ปลายแกนยาวของผีเสื้อมีรูก็จัดหมุดยึดกับลูกเบี้ยวให้อยู่ด้วยกัน ประกอบฐานรูปรั้วที่มีดอกไม้คิ้วๆเห็นไหมว่ามันมีแกนสูงยึดหมุดติดกับปีกได้เลย และรูตรงลูกเบี้ยวก็มีถึงสองรูสองรูแบบไม่ได้เจาะเกินแต่อีกรูเอาไว้ติดกับแกนมอเตอร์ ซึ่งพอมอเตอร์ที่ติดตั้งแล้วเปิดใช้งานแกนก็จะหมุนตัวลูกเบี้ยวที่เชื่อมต่อกับแกนลำตัวให้โยกขึ้นโยกลงในส่วนของปีกก็จะถูกดึงขึ้นลงเป็นลักษณะเหมือนผีเสื้อกำลังกระพือปีกอยู่นั่นเอง เอ ว่าแต่ปีกผีเสื้อเป็นกระพือแปลกไป เอ้ยตำแหน่งมันเหมือนจะขยับเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วบินไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ย เขาบอกว่า ผีเสื้อชอบอยู่ในที่ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้ แล้วทำไมฉันถึงมาติดแหงกอยู่กับพุ่มไม้เฉาๆแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย ฮะ เสียงออดนั่น ดังมาอีกแล้ว รีบไปดีกว่า ก่อนที่จะมีคนมาเจอโอ้โอ้เอา ไม่ทันซะแล้ว
ใครเอาผีเสื้อมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาวิธีเล่น ใส่ถ่าน มันขยับได้เพราะว่ามีตัวหมุนหมุนทำให้มันขยับปีกได้ แกนตรงนี้มันต่อลงมา แล้วตรงนี้ก็เป็นแกนที่ต่อขึ้นไปเป็นรูปผีเสื้อ และก็ทำให้ผีเสื้อกระพือปีกได้
ผีเสื้อมันเป็นสัตว์เลือดเย็น มันต้องการความร้อน สี่สิบ องศาเลย
เพราะว่าผีเสื้อชอบความอบอุ่น เราก็เลยเลือกใช้กระดาษสีดำ และสีดำดูดความร้อนได้ดี
ก็มีรูปหัวใจดอกไม้ ดาวแล้วก็วงกลมกับใบไม้
ของเราก็จะมีเป็น
เนาะ
เงาของปีกผีเสื้อ หัวใจ ดอกไม้และวงกลม
โอ้ so cute สุดๆ เล่นของเล่นแบบเอาใจใส่อย่างนี้ ฉันก็โดนตกไปเป็นด้อมเธอสองคนเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าครั้งหน้า เราจะเจอกันอีกนะ บาย
ปีกผีเสื้อนอกจากจะใช้บินแล้วยังสร้างความอบอุ่นให้มันได้ แล้วปีกที่มีลวดลายสวยๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ ลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆปีกจะเห็นว่าลวดลายและสีบนปีกประกอบไปด้วยเกล็ดสีเล็กๆเรียงกันคล้ายกับกระเบื้องบนหลังคานูนๆ ซึ่งเกล็ดสีพวกนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการแปลงรูปอาหารที่ผีเสื้อกินเข้าไป และที่ผีเสื้อต้องสร้างปีกให้มีสีสันที่หลากหลาย เช่น ปีกสีแดงหรือสีส้ม เป็นสัญญาณบอกผู้ล่าว่ารสชาติของฉันไม่อร่อย และมีสารพิษสะสมอยู่เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่านั่นเอง ผีเสื้อบางชนิดมีจุดคล้ายตาทำให้ผู้ล่าสับสน หรือปีกที่มีสีสดใส สะท้อนแสงแดด จะช่วยดึงดูดให้ผีเสื้อตัวอื่นสนใจเข้ามาผสมพันธุ์ ผีเสื้อส่วนใหญ่จะมีปีกคู่หน้าที่ใหญ่กว่าปีกคู่หลังเพื่อช่วยให้บินได้ดี และการกระพือปีกของมันเฉลี่ยอยู่ราวๆ แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อวินาที ทำให้มันบินได้เร็วถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ และอาจบินได้เร็วกว่านี้ถ้ามันอยู่ในภาวะอันตราย บอกแล้วว่าผีเสื้อไม่ได้มีปีกไว้โชว์ความสวยงามเท่านั้น เพราะปีกของมันมีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่น่าค้นหาอีกเพียบ ถึงเวลาออกไปตามหาผีเสื้อปีกแปลกๆกันแล้วล่ะ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ช่อง BSTEAM ไว้นะ เพื่อจะได้ไม่พลาดของเล่นสนุกๆใน PlaySTEAMtion